ตลาดที่นิยมรถปิกอัพอย่างออสเตรเลีย มีการรายงานยอดขายในเดือนตุลาคม โดยเดือนนี้มีความพิเศษที่การขับเคี่ยวของเจ้าตลาด โดยเฉพาะ Ford Ranger สามารถทำยอดแซงหน้ากระบะโตโยต้าได้แล้ว หลังไล่ตาม Hilux มาหลายเดือน ทางด้าน Isuzu D-Max ยังมีความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ในตลาดรวม 3 อันดับแรกจะเป็นโมเดลปิกอัพทั้งหมดที่มีการขายสูงที่สุดในเดือนดังกล่าว ยอดขายรถปิกอัพในออสเตรเลีย เดือนตุลาคม 2023 อันดับ 1 จะเป็น Ford Ranger 6,215 คัน ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากการส่งมอบรถได้มากขึ้น ซึ่งเป็นปัญหาที่ Ford พยายามแก้ไขมาโดยตลอด ส่วนอันดับ 2 คือ Toyota Hilux 5,766 คัน แม้ว่าเดือนนี้ Toyota จะตามหลัง Ford แต่ในยอดสะสมตลอดทั้งปี Toyota ยังนำ Ford Ranger อยู่ 779 คัน ทางด้านอันดับ 3 คือ Isuzu D-Max 3,198 คัน ซึ่งใกล้เคียงกับยอดขายสูงสุดที่เคยทำได้เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา อยู่ที่ 3,281 คัน อันดับ 4 Mitsubishi Triton 1,643 คัน โดยเป็นยอดจากโฉมเดิมนะครับ ซึ่งโฉมใหม่แบบ All New คาดว่าจะเปิดตัวปีหน้า อันดับ 5 Mazda BT-50 1,289 คัน แน่นอนว่าออสเตรเลียคือตลาดหลักของโมเดลนี้ อันดับ 6 All New Volkswagen Amarok 1,024 คัน อันดับ 7 Nissan Navara 935 คัน อันดับ 8 LDV T60 742 คัน อันดับ 9 Great Wall Cannon 560 คัน อันดับ 10 SsangYong Musso 187 คัน และอันดับ 11 Jeep Gladiator จำนวน 54 คัน ส่วนการขายในกลุ่มกระบะขับ 2 และขับ 4 แต่ละรุ่นจะมีตัวเลขดังนี้ครับ